โรงเรียนบ้านหัวดอย ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 การได้รับจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้ทำให้เด็กมีคอมพิวเตอร์ในการเรียนและ นักเรียนสามารถเรียนพร้อมกันได้ทั้งประถมและมัธยม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นทางโรงเรียนขาดแคลนคอมพิวเตอร์ แต่ในปีที่ผ่านมานี้ หรือปีการศึกษา 2567 ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ได้จัดสรรงบประมาณ และจัดสรรคอมพิวเตอร์ให้กับทางโรงเรียนได้มีครบ ซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนสามารถพัฒนาเด็กได้เต็มศักยภาพแล้ว เนื่องจากมีคอมพิวเตอร์เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน